ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับเราให้เรามีความเชื่อให้เรามีความคิดให้เรามีอารมณ์ที่เปิดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์กับถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเราก็จะรับพระพรนะคะให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
เอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบแปด จงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลา โดยการอธิษฐานและการวิงวอนทุกๆอย่าง เพราะเหตุนี้จงเฝ้าระวังด้วยความเพียรและด้วยการวิงวอนเผื่อธรรมิกชนทุกคนอยู่เสมอ
คุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่า มีนิมิตมีสงครามถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนแห่งนิมิตถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนที่มีนิมิตเราก็จะต้องทราบว่าเราจะมีสงครามแน่ๆแม้ว่าพระเจ้าจะบอกว่าพระเจ้าจะให้เราดินแดนนะเมื่อพระเจ้าพูดในผู้วินิจฉัยพระเจ้าบอกว่าจะให้ดินแดนกับอิสราเอล เป็นเรื่องจริงนะคะพระเจ้าจะให้จริงๆ แต่อิสราเอลจะต้องต่อสู้เอา ถ้าเราทำสงครามเราก็จะได้ยึดครองเพราะว่าพระเจ้าสัญญาว่าจะได้ไงคะเราต้องเจอปัญหาด้วยกว่าจะได้ดินแดนนั้นมา กว่าจะครอบครองกว่าที่เราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนิมิตเราจะต้องต่อสู้ด้วยเราจะต้องมีทั้งการต่อสู้มีทั้งพระสัญญาหมายถึงมีนิมิตที่มาจากพระเจ้าหรือว่ามีพระสัญญาของพระเจ้ามีถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงเราไม่ว่าจะผ่านพระคำไม่ว่าจะผ่านผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าได้ทรงใช้มาเป็นเครื่องมือว่าเราจะครอบครองว่าเราจะได้มรดกว่าเราจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ นะคะเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่พระเจ้าจะให้มรดกกับเราการที่เราจะมีมรดกเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าเราจะไม่เจอปัญหาหรือเราจะไม่ทำสงครามไม่ได้สงครามไม่ใช่ทางเลือกถ้าเรามีนิมิตใหญ่สงครามก็ใหญ่หลายคนไม่เข้าใจเรื่องนี้คิดว่าจะไปครอบครองโดยอัตโนมัติเมื่อพระเจ้าตรัสแล้วเราก็จะไปเอามาเลยไม่ได้เราจะต้องทำสงครามเราจำเป็นจะต้องมีถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นความจริงเราต้องยึดถ้อยคำแล้วก็เชื่อถ้อยคำนั้นแล้วก็ทำสงครามเพื่อที่จะไปครอบครองสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะคะพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงเสมอเป็นมรดกเป็นนิมิตที่มาจากพระเจ้านะคะ แล้วพระเจ้าก็จะให้เราทำสงครามเอา พระเจ้าจะให้รูปแบบพระเจ้าจะให้แผนการพระเจ้าจะให้วิธีการคิดพระเจ้าจะให้วิธีการแรงปรารถนาตามที่เคยแบ่งปันมาแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นทหารของพระเยซูคริสต์เราต้องมีถ้อยคำเราต้องมีหลักการเราต้องมีจรรยาบรรณเราต้องมีระบบระเบียบในการทำสงครามในการฝึกการเป็นทหารในเอเฟซัสบทที่หกข้อที่หนึ่งถึงสิบแปดก็ให้ท่านไปอ่านเองเพราะว่าถ้าจะให้อ่านทั้งหมดก็คงจะยาวมากนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีนิมิตเป็นคนแห่งนิมิตเป็นคนที่มีนิมิตที่มาจากพระเจ้า ไม่ได้บอกว่าเราจะครอบครองโดยอัตโนมัติแต่เราต้องทำสงครามด้วยเราจะมีสงครามแน่ๆเพราะว่ามารซาตานเนี่ยมันไม่ยอมที่จะปล่อยมือของมันแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นคริสเตียนเราจึงต้องติดสนิทกับพระเจ้าเราจึงจะต้องฝึกมีระบบระเบียบในการที่จะเป็นทหารแล้วก็มีถ้อยคำมีหลักการมีจรรยาบรรณของทหารนะคะตามที่เคยแบ่งปันมาแล้วว่าเราจำเป็นจะต้องเป็นทหารที่รู้ว่ามารซาตานเนี่ยมันจะโจมตีตรงไหนเราต้องรู้เขารู้เราถ้าเราไม่ทราบเราก็ไม่สามารถที่จะชนะมารได้ แหล่งที่มารซาตานจะโจมตีเราต้องมาดูว่ามนุษย์เรามีประกอบไปด้วยอะไร มีวิญญาณมีจิตใจแล้วก็มีร่างกายเพราะฉะนั้นมันจะโจมตีทั้งสามด้าน ให้เราที่จะเตรียมตัวที่จะระมัดระวังไม่ให้มารซาตานเนี่ยครอบงำวิญญาณของเราได้มันจะผ่านมาทางไหนด้านอารมณ์ด้านความคิด นะฮะเพราะฉะนั้นบรรยากาศความคิดของเราเนี่ยจะต้องสร้างบรรยากาศที่ไม่ต่อต้านพระคำไม่ต่อต้านนิมิตนะคะเราก็เปลี่ยนวิธีคิดให้ถูกต้องก็คือคิดให้สอดคล้องกับพระวจนะ และเราจะไปห้ามความคิดเราก็ไม่ได้แต่พระเจ้ามีวิธีก็คือเราพูดหักล้างเราปฏิเสธโดยการที่เราพูดไม่รับ และคำพูดของเราเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับสมองส่วนกลางก็จะทำให้ปฏิกิริยาความคิดที่แบบคิดมาดีๆมันถูกต่อต้านโดยคำพูดของเราและนี่คือทางวิทยาศาสตร์เขาทำการวิจัยมาแล้วว่าถ้าเราพูดหักล้างความคิดที่ชั่วความคิดที่อ่อนแอความคิดที่ไม่ดีที่มารซาตานใช้ความคิดเราจะต้องพูดหักล้างและเพื่ออะไรคะเพื่อมันจะไม่ไปต่อถ้าเรามีความคิดแบบไหนเหมือนเรากำลังที่จะยิงอะไรบางสิ่งบางอย่างเราเหมือนกับมีปืนที่จะยิงหรือลูกธนูถ้าเรามีความคิดที่ไม่ดีคือเป้าหมายของเราก็คือจะไปที่ตรงนั้นเราจะปักใจในด้านเนื้อหนังถ้าความคิดของเรามาฝ่ายวิญญาณเราก็จะปักใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณคือคิดตามพระคำคิดให้สอดคล้องกับพระวจนะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูความคิดของเราทัศนคติของเรามุมมองของเราต่อพระวจนะเป็นอย่างไรเราต่อต้านพระคำไหมเราต่อต้านพระวิญญาณไหมหรือความคิดของเราทัศนคติของเราเรารับความคิดแบบวิถีของโลกเต็มๆก็เรียกว่าปักใจในด้านเนื้อหนังเพราะฉะนั้นการที่เราปักใจในด้านเนื้อหนังมันก็เกิดขึ้นในทุกคนได้แต่ว่าพระเจ้ามีวิธีให้กับเราที่จะต่อต้านหรือเรามาทำสงครามโดยการที่เรายึดพระคำเอาพระคำมาเชื่อแล้วก็หักล้างความคิดของเราได้ คือการที่เราพูดพระวจนะเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อโดยพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะสามารถที่จะต่อต้านยุทธอุบายของพยามารได้ นะคะและเราเองก็ต้องไปสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดทั้งภายนอกภายในทั้งทุกทุกสิ่งที่พระเจ้าบอกเราเราต้องให้ความสำคัญนี่คือทหารของพระคริสต์ต้องรับหลักการของพระเจ้ารับถ้อยคำรับยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าแล้วก็เป็นคนที่มีระเบียบวินัยทั้งภายในและภายนอกเราจะต้องเป็นคนควบคุมอารมณ์ความคิดแล้วก็จิตใจของเราให้ได้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราไม่ฝึกมันก็จะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นทหารเมื่อเขาติดทหารเขาต้องไปฝึกฝึกการเดินฝึกการกินฝึกการใช้ชีวิตฝึกก็ฉันก็ไม่ได้เป็นทหารคนที่เป็นทหารน่าจะเข้าใจดีว่าเขาต้องฝึกระเบียบวินัยฝึกหลักการฝึก <laughs> เพราะฉะนั้นทหารของพระเยซูคริสต์พระวิญญาณจะฝึกเราแน่นอนเราจะมีบรรยากาศที่ฝึกความคิดของเราที่จะไม่คิดเรื่อยเปื่อยคิดถึงแต่ปัญหาคิดแบบโลกไม่ใช่นะคะเราต้องคิดให้สอดคล้องตามพระวจนะต่อต้านวิญญาณชั่ว อย่ามาต่อต้านพระคำ อย่ามาต่อต้านพระวิญญาณเราต้องเชื่อพระวิญญาณแล้วก็เชื่อพระคำสิ่งที่ความคิดของเราจะคิดก็คือคิดต่อต้านวิญญาณชั่ว และเราก็ต้องคิดถึงพระเจ้าตลอดเวลาทำได้ไหมหลายคนบอกว่ามันจะทำได้ยังไงได้เพราะว่าอะไรพระวิญญาณจะเป็นผู้ที่จะใส่แรงปรารถนาแล้วก็ให้วิธีคิดกับเราเวลาเรารักใครเรายังคิดถึงเขาเลยเข้าห้องน้ำก็คิดกินข้าวก็คิดนอนก็คิดเดินทำงานก็คิดขับรถก็คิดนี่ไงหลายคนเนี่ยก่อนที่เราจะมีครอบครัวเรารักภรรยาตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นภรรยาเราก็ต้องคิดถึงเขากินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงแต่หน้าเธออะไรประมาณนี้นะผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะเราทุกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็คิดเหมือนกันคิดถึงใครคิดถึงลูกของเรายิ่งเขามีปัญหา ยิ่งเขาป่วยยิ่งเขามีสุขภาพจิตสุขภาพกายหรือเขาไม่อยู่ในร่องรอยหรืออยู่ในอันตรายพ่อแม่ก็ต้องคิดอยู่ตลอด ทำไงไงลูกเราจะปลอดภัยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสนามรบเมื่อเราฟังผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาเขาก็จะเจาะจงไปที่ความคิดว่าความคิดของเราเนี่ยเป็นสนามรบนี่แหละถ้าเราจะเป็นคนแห่งนิมิตเราต้องจัดการกับความคิดให้ถูกต้องเราต้องจัดระบบระเบียบความคิดของเราให้ได้เพื่อนิมิตของเราจะสำเร็จนะคะ คิดถึงพระเจ้าคิดถึงพระคำคิดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเพราะว่าเป็นวิญญาณของเราเป็นชีวิตของเราที่เราเชื่อมต่อเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าถ้าเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะคะเราไม่ได้เชื่อพระเจ้าแบบศาสนาคือพระเจ้าเนี่ยอยู่ที่โบสถ์แล้วเราออกจากโบสถ์เมื่อไหร่เราก็ทำตามโลกไม่ใช่ ความสัมพันธ์ของเราจะต้องมีความสัมพันธ์ทั้งส่วนตัวและส่วนรวมเราจะต้องมีประสบการณ์กับพระเจ้าอยู่ที่บ้านเราก็คิดถึงพระเจ้ามาที่โบสถ์ก็เราก็เพิ่มการทรงสถิตความสัมพันธ์เราเราได้หลายรูปแบบทั้งได้กับพระเจ้าทั้งได้กับธรรมิกชน และเราจะถูกสร้างผ่านคริสตจักรอย่าไปบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าไม่ต้องไปโบสถ์ก็ได้ก็มาอยู่ในออนไลน์ออนไลน์จะดีขนาดไหนก็คือออนไลน์ไม่มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับ body กับร่างกายกับอารมณ์ความรู้สึกมันไม่ได้เห็นกันตัวเป็นๆไงคะเราจะมีแต่ข้อมูลหรือว่ามีแต่การสื่อสารในด้านออนไลน์ไม่ได้มนุษย์เราจะต้องมีความสัมพันธ์ต้องมีครอบครัวต้องมีคริสตจักรที่เราจะฝังชีวิตของเราคำว่าฝังนี่ไม่ใช่ว่าเป็นศพนะคะก็คือผูกพันเราจะต้องเอาชีวิตของเราไปยอมให้ศิษยาภิบาลของท่านสร้างท่านสอนท่านในทางของพระเจ้าเราต้องมีครอบครัวฝ่ายวิญญาณที่เป็นอันนี้เป็นหลักการของพระเจ้าเลยนะคะเราต้องเข้าคริสตจักรเราต้องมีคริสตจักรที่เราประจำอยู่ไม่ใช่ว่าเรามาอยู่ในออนไลน์แล้วเราก็บอกว่าฉันไม่เอาแล้วคริสตจักรไม่ใช่นะคะ ฉันก็จะพูดตรงไปตรงมาทุกคุณพระเจ้าที่หลายคนมาเข้าฟังช่องทีมข่าวดีอันนั้นเป็นทางเสริมอีกทางหนึ่งแต่ท่านจะต้องมีครอบครัวท่านจะต้องมีคริสตจักรเป็นหลักสำหรับพี่น้องที่อยู่ในชิโลไม่ว่าท่านจะอยู่ใกล้อยู่ไกลท่านได้สมัครใจมาเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณท่านก็จะต้องสัตย์ซื่อนะคะเมื่อครอบครัวมีนัดหมายที่เราจะต้องเจอกันที่เราจะนมัสการด้วยกันรับใช้พระเจ้าด้วยกันเราจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมเขาจึงเรียกว่าครอบครัวสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้านอกจากว่าเราจะไปธุระไกลๆนู่นเรามาไม่ได้อันนี้ก็เข้าใจพระเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าเราจะทำอะไรไปต่างประเทศก็จะต้องวิ่งมาเข้าโบสถ์ที่ชิโลเหรอไม่ใช่อันนี้ละไว้ฐานเข้าใจนะคะสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องคิดถึงบรรยากาศฝ่ายวิญญาณคือคิดถึงพระเจ้าความผูกพันเรากับพระวิญญาณกับพระคำกับพี่น้องในคริสตจักรเราต้องมีเราต้องมีที่ที่พระเจ้าจะใช้ของประทานที่จะเตรียมธรรมิกชนไงคะในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดก็จะบอกเราเราต้องถ่อมใจในการเข้าโบสถ์การที่เราเข้าโบสถ์คือการที่เรากำลังถ่อมใจด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้เราเย่อหยิ่งถ้าเราไม่ได้สนใจคริสตจักรเราไม่อยู่ภายใต้โครงสร้างของพระเจ้าการปกครองแบบอาณาจักรสวรรค์เราก็จะกลายเป็นคนเย่อหยิ่งด้วยนะคะ เพราะนั้นพระเจ้าต้องการที่จะให้เราถ่อมใจลงเพื่อพระเจ้าจะยกชูเราพัฒนาของประทานเราและเรากลายเป็นทหารที่มีสติปัญญาและเข้มแข็งและกล้าหาญ มีสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพฝ่ายวิญญาณที่ดียอดเยี่ยมเพื่อเราจะครอบครองกับพระเจ้าครอบครองนิมิตนั้นเพราะฉะนั้นความคิดของเราสามารถที่จะจัดระบบระเบียบได้อย่าคิดแต่เรื่องลบๆอยู่ตลอดเวลาคิดถึงปัญหาอยู่ตลอดเวลาให้เราคิดถึงพระเจ้าคิดถึงพระสัญญาของพระเจ้าคิดถึงนิมิตของพระเจ้าเราจะไปถึงฝั่งแน่นอนนะคะแล้วก็ร่างกายของเราก็มีวิญญาณด้วยนะคะอันนี้พูดถึงความคิดทีนี้มาพูดถึงวิญญาณวิญญาณของเราจะต้องผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าผูกพันกับพระคำผูกพันกับพระวิญญาณของพระเจ้าเราจะต้องสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่ใช่แบบศาสนามาท่องข้อพระคัมภีร์แต่ว่าเราไม่มีความเชื่อเราไม่มีประสบการณ์กับพระวจนะหรือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณเป็นบุคคลนะคะเป็นพระเจ้าทรงพระชนอยู่สัมผัสแตะต้องได้เราอาจจะมองไม่เห็นตัวลมใช่ไหมแต่เราสัมผัสลมได้ก็แสดงว่าลมมีจริงเรามองไม่เห็นพระวิญญาณแต่เราสัมผัสกับพระองค์ได้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่เพราะฉะนั้นจิตสำนึกของเราหรือวิญญาณของเราจะต้องผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะชนะตลอดแม้ว่าเราเผชิญกับปัญหานะคะเมื่อฉันเจอพี่น้องที่เจออุปสรรคปัญหาแต่วิญญาณของเขาเนี่ยมีเสรีภาพกับพระวิญญาณเขาจึงไม่เป็นคนที่ถูกผูกมัดเขาจึงไม่เป็นเหยื่อเป็นทาสแต่เขาจะเป็นนักรบเขาจะเป็นผู้ที่จะต่อต้านต่อสู้กับสงครามนั้นแล้วเขาจะครอบครองเขาจะชนะแน่นอนเพราะว่าในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สี่ก็บอกกับเราชัดเจนว่าผู้ที่อยู่ในเราก็คือพระเจ้าเราผูกพันกับพระเจ้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะเราต้องไม่เพิกเฉยเมื่อเรามีทั้งวิญญาณของเราที่สื่อสารกับพระเจ้าผูกพันกับพระเจ้าจิตใจของเราก็จะต้องปรับเปลี่ยนมาในทิศทางของพระเจ้านะคะโดยตัวตนที่แท้จริงของเราที่เราได้รับการปลดปล่อยตาของเราสว่างใจของเราสว่างเรามีพระวิญญาณมีพระคำเพราะฉะนั้นเราจึงมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างแน่นแฟ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการสำแดงพระเจ้าจะให้เราทราบเมื่อเราเดินกับพระเจ้าเมื่อเราเป็นทหารของพระเยซูคริสต์พระเจ้าจะให้เราทราบว่าศัตรูมันทำงานแบบไหนเราจะเห็นทั้งภายนอกภายในมันมาผ่านความคิดผ่านอารมณ์เราไหมผ่านปัญหาที่มันกำลังเหวี่ยงเข้ามาไหมนะเราจะสามารถที่จะรู้ได้เมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้าเมื่อเราเห็นมารซาตานมันเคลื่อนไหวเราจะไม่เพิกเฉยต่อกลอุบายของมารนี่คือทหารทหารจะเป็นผู้พิทักษ์เมื่อเราเห็นเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายที่มารซาตานกำลังอาละวาดผู้คนทหารของพระเยซูคริสต์จะต้องไวในฝ่ายวิญญาณ ต้องต่อต้านแล้วก็ต่อสู้มันจะมาผ่านความคิดโกหกหลอกลวงเราเราก็มีพระคำเราก็จะรู้ได้อันนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้าเราก็จะต่อต้านเราก็จะไม่ฟังมารเราก็จะรีบขับมันออกจากความคิดขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้วิธีการในการต่อต้านสิ่งที่มารบกวนในความคิดของเราก็คือการอธิษฐานการพูดหักล้าง ในเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบแปดก็บอกกับเราชัดเจนนะคะเราจะต้องอธิษฐานอธิษฐานทั้งภาษาความคิดภาษาฝ่ายวิญญาณแรงทั้งเบานะคะเอาทุกรูปแบบทั้งการนมัสการพูดภาษาฝ่ายวิญญาณเขาเรียกว่าแช่อิ่มในพระวิญญาณให้พระวิญญาณสถิตอยู่กับเราเราทั้งเราอธิษฐานส่วนตัวทั้งมีคนอธิษฐานเผื่อด้วยทั้งเราเสนอหัวข้ออธิษฐานและต้องการคริสตจักรหรือผู้รับใช้หัวหน้าเซลล์หรือพี่น้องสองสามคนร่วมใจกันอธิษฐานกำจัดศัตรูให้กับเราได้ด้วยอธิษฐานเผื่อกันและกันเพราะฉะนั้นอย่าโกรธถ้ามีคนอธิษฐานเผื่อเราดีแล้วที่มีคนอธิษฐานเผื่อเรานะคะขอบคุณพระเจ้านะอธิษฐานเผื่อเยอะๆยิ่งดีเพราะว่าการอธิษฐานนั้นจะทำให้เราชนะสรรเสริญพระเจ้าและตัวเราเองก็ไม่เพียงแต่ให้คนอื่นอธิษฐานเผื่อเราต้องอธิษฐานเผื่อตัวเราเองด้วยนี่คือการที่เราจะต้องทำสงครามก็คือการอธิษฐานการที่เราเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อหักล้างล้มล้างไม่ใช่ว่าเราอยากจะครอบครองเราอยากจะมีนิมิตเราเรามีนิมิตแล้วเราอยากจะครอบครองเราอยากจะประสบความสำเร็จเราก็พูดแต่เรื่องไม่ดีเราก็คิดแต่เรื่องไม่ดีคิดลบพูดลบพูดทีไรก็โอ๊ย <laughs> ไม่ไหวแล้วแย่แล้วตายแน่เราก็ไม่สามารถที่จะครอบครองได้เพราะว่าความคิดของเราเนี่ยยิงไปไปดึงดูดแต่ปัญหาเข้ามาแม้แต่คุณป่วยอยู่ถ้าคุณพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อพูดพระวจนะและก็เชื่อพระวจนะไม่เชื่อความคิดเราก็จะหักล้างโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนี่คือการใช้ระบบความเชื่อที่ได้ทุกส่วนโจมตีผีมารซาตานที่มันโจมตีความคิดเราก็ได้อารมณ์ของเราด้วยพฤติกรรมและคำพูดของเราได้ทั้งหมดเลยสรรเสริญพระเจ้าเพราะฉะนั้นนะคะเราจำเป็นจะต้องอธิษฐานเผื่อตัวเราเองถ้ามีบรรยากาศที่ต่อสู้แล้วก็มีบรรยากาศที่ไม่ดีเพราะว่ามารซาตานจะผลักดันตั้งแต่ข้างนอกเข้าไปข้างในเพราะฉะนั้นให้เราอธิษฐานต่อต้านไม่ให้มันเข้ามาข้างในเราได้แม้แต่ความคิดแม้แต่อารมณ์แม้แต่วิญญาณของเรานะคะร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นการรบกวนของผีของมารซาตานหรือมันส่งนะปัญหาโน่นนี่เข้ามาเราต้องลุกขึ้นอธิษฐานเผื่อตัวเราเองเราต้องขับผีถ้ามีผีรบกวนเราเราต้องต่อต้านบาปโดยการอธิษฐานด้วยการปฏิเสธด้วยการที่เราไม่ไปยุ่งเกี่ยวทำไมเรารู้เพราะว่าเราอ่านพระคัมภีร์ไงคะเรามีพระคำพระวิญญาณอยู่กับเราด้วยพระองค์จะบอกเราด้วยไอ้ที่เราไปทำเพราะว่าเราดื้อไงไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่เตือนผ่านพระคำแต่เราตอบสนองพระเจ้าไม่ได้ เราไปตอบสนองเนื้อหนังวันนี้เราต้องขับผีให้กับตัวเองเราต้องต่อต้านยุทธอุบายของพยามารให้กับตัวตนของเราด้วยก่อนที่เราจะไปขอคำอธิษฐานจากคนอื่นที่จะมาลุมสกรรมผีช่วยเราหรือต่อต้านต่อสู้ช่วยเราถ้าเราอ่าเรายังไม่ต่อต้านเราจะไปให้คนอื่นมาต่อต้านได้ยังไงถ้าเรายังไม่ปฏิเสธความบาปไม่ปฏิเสธผีเราไม่ตั้งใจที่จะต่อต้านต่อสู้กับวิญญาณชั่วและคนอื่นจะมาช่วยเราได้ได้ยังไงคนอื่นเขาขับแทบเป็นแทบตายแต่เรายังมาเปิดใจเดินไปทำบาปดุยๆมันไม่ถูกต้องหรือคิดเรื่อยเปื่อยคิดแต่เรื่องลบๆพูดแต่เรื่องลบๆแล้วเราก็มาเสนอแต่ให้คนอื่นอธิษฐานเผื่อไม่ใช่เราต้องเป็นคนอธิษฐานเผื่อตัวเองเป็นหลักเราต้องการอะไรต้องการชนะต้องการนิมิตต้องการประสบความสำเร็จต้องการบริสุทธิ์ต้องการชนะบาปชนะผีเราต้องรับผิดชอบตัวเราด้วยเอเมนนะคะเราจะต้องต่อต้านเพราะว่าผีเนี่ยแม้ว่าเราเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณเติบโตขนาดไหนผีมันก็จังจะมาวนเวียนนะจ๊ะในพระคำของพระเจ้าในเปโตรบทที่ห้าข้อที่แปดผีวนวนเวียนเวียนดุจสิงคำรามขู่เราขู่ทั้งทำให้เรากลัวเมื่อเรากลัวเมื่อไหร่ความเชื่อของเราอับปางแน่ๆเราไม่สามารถจะครอบครองได้เพราะฉะนั้นเรามีพระวิญญาณแยกแยะนะคะเรามีพระคำทำให้เราแยกแยะมีพระวิญญาณทำให้เรานะแยกแยะว่าแต่ว่าเรานี่แหละจะร่วมมือกับพระวิญญาณกับพระคำไหมหรือเราจะปล่อยให้มารซาตานใส่ความคิดแล้วก็ปั่นป่วนในความคิดปั่นป่วนในอารมณ์แล้วก็จนเข้ามาข้างในยึดครองหัวหาดหรือว่ายึดฝ่ายวิญญาณเราไปอันนี้ก็ตกที่นั่งลายแล้วนะคะโอ้เวลาหมดหมดเวลาขออำลาก่อนค่อยมาต่อกันใหม่นะคะข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะขอบคุณพระองค์สำหรับพระองค์เจ้าค่ะถ้อยคำของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานมาให้พวกเราสอนเราเพื่อเราจะเป็นนักรบเพื่อเราจะครอบครองเพื่อเราจะเป็นคนที่มีนิมิตแล้วก็เป็นคนที่จะเข้าใจต่อสู้สงครามในสมรภูมิต่างๆเพื่อเราจะมีนิมิตที่ประสบความสำเร็จเราจะพึ่งพาพระเจ้าต่อไปต่อสู้สงครามเพื่อเราจะประสบความสำเร็จเพื่อเราจะยึดครองที่ที่พระเจ้าให้เราเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
เมนพระเจ้าอวยพรค่ะพระเจ้า
ค่ะ
ใช่